ยาพ่นจมูกหรือยาหยดจมูกสำหรับเด็กที่ใช้บรรเทาอาการคัดจมูกอันตรายไหมและใช้อย่างไรถึงจะปลอดภัยมีคนสงสัยไหมคะว่ายาพ่นจมูกและยาหยดจมูกมีกี่แบบแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเป็นยาหยดจมูกสำหรับเด็กเล็กนะคะ ก็จะมีแบบเดียวนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุแรกเกิดนะคะ จนถึง หก ขวบ ซึ่งส่วนใหญ่ตัวยาหยดจมูกนะคะจะเป็นตัวยาเพื่อใช้บรรเทาอาการคัดจมูกทำให้เด็กหายใจได้สะดวกขึ้นสำหรับยาพ่นจมูกนะคะ จะมีด้วยกัน สอง ชนิดนะคะ ก็คือยาพ่นจมูกที่ใช้บรรเทาอาการคัดจมูก ซึ่งจะเป็นตัวยาเดียวกับยาหยดจมูกสำหรับเด็กเล็ก และยาพ่นจมูกชนิดที่ สอง ใช้สำหรับบรรเทาอาการอักเสบของโพรงจมูกนะคะ ซึ่งตัวยาตัวนี้นะคะ ประกอบด้วยตัวยาสเตียรอยด์ที่มีคุณสมบัติในการลดอาการอักเสบของโพรงจมูก และก็ลดอาการของภูมิแพ้ค่ะสำหรับยาหยดจมูกที่ใช้สำหรับลดการอักเสบบวมของโพรงจมูก และก็รักษาอาการของภูมิแพ้ ซึ่งเป็นชนิดที่มีสเตียรอยด์เนี่ยถามว่าสามารถใช้ในระยะยาวได้ไหมคำตอบก็คือใช้ได้ค่ะ แต่แต่แต่สำหรับยาหยดจมูกและยาพ่นจมูกที่ใช้บรรเทาอาการคัดจมูก มีข้อควรระวังที่สำคัญก็คือ เขาห้ามใช้ติดต่อกันเกินระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน สาเหตุที่สำคัญก็คือเจ้าตัวยาที่อยู่ในยาหยดจมูกที่เราเรียกว่าตัวยาออกซิเมทาโซลินนี้ มันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงก็คือ เกิดอาการคัดจมูกซ้ำหรือว่าจมูกบวมซ้ำทำให้มีอาการหายใจไม่ออกจมูกบวมตามมาได้หลังจากใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลาเกิน ห้าถึงเจ็ด วัน หรือที่ภาษาทางการแพทย์เขาเรียกกันว่า rebound congestion นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ใครที่ใช้ยาหยดจมูกให้ลูกหรือยาพ่นจมูกที่ใช้เพื่อบรรเทาอาการคัดจมูกเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นระยะเวลาสั้นที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น สิ่งสำคัญนะคะในการช่วยเคลียร์ทางเดินหายใจให้ลูกนั้นก็คือการล้างจมูกนะคะ เพราะการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเนี่ยจะช่วยเคลียร์เศษน้ำมูกที่อุดอยู่รูจมูกของลูกนะคะออกไป แล้วก็จะทำให้ลูกหายใจสะดวกแล้วก็โล่งขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดหัวใจ กดเซฟไว้แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆที่เกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะ